มาเมื่อกี้นี้พี่ปุ๋ยพูดถึงหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลขอขอลงลึกที่ตัวหนึ่งตัวของ BH พี่ปุ๋ยงบออกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมันเหมือนกับแบบทุกคนผ่อนคลาย ทุกคนแบบหายหายหายกังวลจากเรื่องในอดีตทั้งหมดเลยอ่ะ
ยังยังยัง <laughs> ยัง
<laughs> เนี่ย ราคาแบบว่าเปิดขึ้นมาแล้วก็แบบอ่ะพักแป๊บหนึ่งยังไงต่อดีคะ
จะบอกว่า มันมันไม่ได้คิดคือเอางี้ภาพภาพรวมเนี่ยนักวิเคราะห์จะบอกว่ากำไรไตรมาสสองยังไม่ดีนะเพราะว่าอ่าตัวกำไรตัวบรรทัดสุดท้ายเลยกำไรจะยังไม่ดีนะบังเอิญว่าลูกค้าต่างชาติอ่ะยังก็ยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่หรอกแล้วบังเอิญถ้าเราไปเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้วซึ่งซึ่งทำฐานกำไรไว้ซะสูงดีเลยเชียวเพราะยังไงอ่ะสู้
อืม
Q on Q ไม่ได้ยังไงเออโทษยังไงก็สู้ year on year สู้ปีที่แล้วไม่ได้โดยเด็ดขาดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรน่าจะพักไปสองไตรมาสก็คือครึ่งแรกปีนี้แหละและกำไรน่าจะค่อยๆฟื้นตอนไตรมาสสามกับสี่ทุกคนน่ะจะจะคือนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะพูดกันประมาณนี้ตลาดก็เลยเข้าใจแล้วก็แอบสอบข่าวประมาณนี้นะคะแต่ปรากฏว่าประกาศออกมาปุ๊บกำไรดีเกินคาดไม่มีใครคิดถึงเนี่ยตลาดมันขึ้นอยู่กับ expectation นะคะ
ค่ะ
อือฮึ
พอออกมาจริงเนี่ยปรากฏว่าดีเกินคาดเอ้าไหนบอกว่ากำไรจะมาไตรมาสสามไง
อืม
ทำไมมาไตรมาสสองแต่สำหรับเราเมื่อกี้เมื่อกี้ที่พูดว่ายังยังเนี่ยก็คือว่าอย่างนี้ค่ะกำไรที่มามาจากการลด cost
อ่า
บีบ cost เต็มที่เลยไม่ได้มาจากรายได้รายได้ยังอยู่ในทรงเดิมที่เราคุยกันว่าต่างชาติยังไม่ได้เข้ามาคูเวตยังไม่ได้เข้ามาเต็มที่นะคะรายได้ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้กำไรดีขึ้นเนี่ยคือ cost ถ้ามองในมุมเราอ่ะก็คือว่ากำไรมันโตใช่นะแต่มันไม่ใช่คุณภาพที่แท้จริงที่เราอยากจะเห็นอ่าส่วนราคาหุ้นเนี่ยจะมีปฏิกิริยากับกำไรที่เซอร์ไพรส์อันนี้ก็โอเค
อืม
อือฮึ
ทีนี้ก็รอดูในระยะถัดไปซึ่งถามว่ามี room ในการลด cost อีกไหมก็เชื่อว่าน่าจะมีนะคะเชื่อว่าน่าจะมีแต่ว่าสิ่งที่อยากเห็นมากกว่าคืออยากเห็นบรรทัดบนอยากเห็นรายได้ที่ที่ที่เข้ามานะคะ
อืมซึ่งตามการการคาดการณ์ของเรายังคิดว่าครึ่งปีหลังหรือไตรมาสสามเป็นต้นไปยังคงจะได้เห็นสมมติฐานอันนั้นอยู่ไหมคะว่ารายได้จะเริ่มกลับ
อืม
น่า
เข้ามา
อืมใช่น่าจะได้เห็นแต่ไม่ได้เข้ามาแบบชนิดพรวดพราดนะนะคะบังเอิญว่าฐานด้วยอ่ะฐานลูกค้าต่างชาติของเขาก็สูงกันมาตลอดนะคะแต่ถามว่าลูกค้าหายไปแวบนึงประเดี๋ยวคือยังไงป่วยอะก็ต้องป่วยแหละก็ต้องเข้ามาก็ยังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะคะน้องจอยยังเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นลักษณะว่าค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าก็ถือว่าเป็น
อืม
อืม
ทรงที่ก็เป็นทรงที่ดีขึ้นเพียงเพียงแค่นิดเดียวเมื่อวานดีใจแรงไปหน่อยแต่ถามว่าจากนี้ไตรมาสสามสี่ดีไหมก็ดีแบบค่อยๆดีขึ้นค่ะ
เออ ค่ะเนี่ยเมื่อวานดีใจแรงจริงแล้ววันนี้เหมือนกับแบบว่าเอ้ยเอ๊ะ
มากไปไหมนะ
เอ๊ะดีเออดีใจจากอะไรนะอะไรอย่างนี้นะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตามต่อด้วยสำหรับหุ้นของ
<laughs> ค่ะ
BH หรือว่าบำรุงราษฎร์นะคะวันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ